พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Jurassic Island Survival เกมนี้เป็นเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดจากไดโนเสาร์ที่มีลักษณะคล้ายเกม ARK ครับ แต่ว่าเกมนี้จะเป็นมุมมองแบบ 2.5D แล้วก็เล่นง่ายกว่าเกม ARK เอามากๆ โดยเกมนี้เราจะเล่นตามเนื้อเรื่องเป็นหลักนะครับเขาจะสอนค่อนข้างละเอียดเลยให้ไปตัดไม้ขุดแร่สร้างบ้านไปจับไดโนเสาร์อะไรเงี้ยซึ่งทำได้ค่อนข้างง่ายเล่นได้เพลินๆชิลๆส่วนการเล่นกับเพื่อนผมยังไม่เห็นในขณะนี้นะครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจลองโหลดไป test กันดูก่อนได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดจริงนะ เริ่มต้นเกมมาครับ เรามาตื่นที่เกาะแห่งไหนก็ไม่รู้ครับ แล้วก็มีไดโนเสาร์มาปลุกเราครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามือด้านซ้ายของเรานั้นมีอะไรติดอยู่ด้วย อารมณ์ประมาณเกม Ark Survival เลยล่ะ พอเราได้เล่นจริงก็ปรากฏว่ามันเป็นมุมมองจากด้านบน ตอนแรกนึกว่าจะแบบ 3D เหมือน ARK เลยแต่ไม่ใช่นะครับ ส่วนวิธีการเล่นก็เราแตะที่ quest ด้านซ้ายบนได้ เขาจะมีบอกว่าให้เราไปไหนอะไรยังไง quest แรกก็คือให้เดินมาสำรวจไดโนเสาร์ ปรากฏว่ามันบาดเจ็บนะครับ เราก็ต้องมาทำการเก็บหญ้าก่อน ซึ่งหญ้าเนี่ยแบบเดียวกันใน ARK เลยนะครับ คล้ายๆกันเลยครับ อันนี้ก็กดเก็บหญ้ารัวๆได้เลยนะฮะ โอเค ให้ทำอะไรต่อก็กดที่ quest ได้เลยนะครับ quest เขาจะมีบอกตลอดนะครับ quest ต่อไปก็คือการเอาอาหารไปให้ไดโนเสาร์นั่นเองนะครับผม ถ้าสังเกตด้านขวาจะเห็นว่ามันมีปุ่มคุยกับไดโนเสาร์เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปเสร็จปั๊บก็กดใช้อันนี้ให้ไดโนเสาร์ได้เลยครับผม พอเราให้อาหารครบแล้วไทรเซราทอปก็จะกลายเป็นของเราแล้วครับ คราวนี้ดูเหมือนว่าอาหารจะยังไม่พอนะครับ quest ก็เลยให้เราทำการเก็บ item เพิ่มเติมนะครับผม และหลังจากนี้ก็ให้เรากินเองด้วยนะครับ ก็โอเคแหละ ให้ไดโนเสาร์แล้วก็ต้องให้ตัวเองบ้างเดี๋ยวหิว คราวนี้เขาจะให้เราไปทำการเก็บไม้ 2 อันนะครับ แต่ว่าเรายังไม่สามารถตัดต้นไม้ได้นะครับ ก็คือต้องเดินมาหาแบบนี้เลยครับ item ไหนที่สามารถเก็บได้ก็จะมีแสงส่องสว่างขึ้นมานั่นเองครับ โอเค แค่นี้แหละได้ละ 2 ท่อนนะฮะ หลังจากนั้นให้เก็บหินมาด้วย 2 อัน โอเค จัดไป สงสัยเราจะได้ครับเครื่องมือแล้วล่ะหลังจากนี้ แล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆครับ ก็คือใช้ไฟเบอร์ที่เราเก็บมาจากพุ่มไม้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใช้ไม้กับใช้หินนะครับ งั้นก็ craft เลย ใช้เวลา 2 วินาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง go to equipment ต่อได้เลยนะครับ เขาก็จะเปิดหน้าจอขึ้นมาให้เราใส่อุปกรณ์ที่อยู่ด้านซ้ายล่างนั่นเองครับ ใส่ไปเลย คราวนี้เขาก็จะให้เราไปตัดต้นไม้ของจริงนะครับ เวลาเราตัดเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าไดโนเสาร์มันมาช่วยเราด้วยนะ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ตามต้อยๆๆอย่างเดียว ช่วยทำงานด้วย quest ต่อมาเขาให้จัดการนกโดโด้นะครับ เอามือต่อยอย่างกับ ARK ของแท้นะครับผม เมื่อจัดการได้แล้วก็เก็บศพด้วยนะ มันจะได้ของมาด้วยนะครับ คราวนี้ quest ต่อไปเขาจะให้เราทำการ craft wooden spear นะครับ ก็จะเป็นหอกนั่นเองครับ คราวนี้เราจะได้โจมตีได้แรงขึ้นแล้ว ส่วน quest ต่อไปครับเขาจะให้เรา craft เสื้อผ้าก็จัดไปได้เลยนะครับ craft แค่เสื้ออย่างเดียวเนาะ คือเกมประเภทเนี้ยถ้าเขายังไม่สั่งอะไรก็อย่าเพิ่งทำนะครับ เดี๋ยวของมันไม่พอทำ quest ก็เริ่มดูดีขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วนะ มีเสื้อผ้าใส่แล้ว ส่วนอีกอันนึงที่เขาให้ craft เลยคือให้ craft กางเกง แต่ว่าเราไม่มีหนังครับ ก็ต้องไปล่าสัตว์ต่อก่อน เดี๋ยวผมจะลองล่าพาราซอดูกันละกันครับ เนื่องจากเรามีหอกแล้วนะครับ ไม่รู้ไหวเปล่า ลองดู แทงเข้าไป อุ้ยมันหนีครับ ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจะวิ่งทันหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งครับ โอ้โห ดู <laughs> น่าจะปล่อยมันไปดีกว่าครับ เสียเวลาล่ามากเลย ไปหานกโดโดล่าดีกว่าครับแบบนี้ ได้หนังมาแล้วก็ craft กางเกงได้ครับผมก็จะผ่านไปอีกหนึ่ง quest ต่อไปเขาจะให้เรา craft stone pickaxe ครับ ก็จัดไปได้เลยครับ จะได้ขุดแร่ได้ดีขึ้น ผมเพิ่งเห็นไดโนเสาร์มันสู้กันครับ แต่ว่าสไปโนซอรัสนี่ทำไมมันตัวเล็กจังเลย อันนี้มันเหมือนดิโลซอรัสมากกว่าครับ โอเค เรียบร้อยครับ แจมเขาไง ไอ้นี่มันมาสู้กับเต่าไง ผมก็เลยแจมมันเลยครับผม และไอ้เต่านี่ก็เหมือน ARK ไปไหนเนี่ย <laughs> คล้าย ARK มากๆเลยนะ พวกไดโนเสาร์พวกasset ต่างๆอ่ะมันคล้ายๆกันจริงๆนะครับ โอเคอ่ะก็ quest ต่อไปเขาให้เราไปทำการทุบหินนะครับ ทั้งหมด 3 ก้อนด้วยกันครับ อันนี้ได้ไหมได้เนาะมันขึ้นเหลืองๆแบบนี้ก็ทุบเลยแล้วกัน และหินแต่ละก้อนนะบอกเลยว่ากว่าจะทุบแตกใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นเขาจะให้เราเดินมาเก็บ item ปริศนาครับ ลองเก็บดูเลยกันละกันครับ มันคืออะไรเอ่ย อ๋อ มันเป็นข้อมูลของเกมนี่เองนะครับ โอเค พอเข้าใจแล้ว มันก็จะเหมือน ARK นั่นแหละที่มันจะมีพวก item แปลกๆ ให้เราเก็บด้วยใช่ไหมล่ะ เฮ้ย Oviraptor ไว้ก่อนแล้วกัน quest เขาบอกว่าให้เราไปหาสถานที่ปลอดภัยครับโอ้ดูเทอราโนดอน แม่อยากจับมาขี่ได้จริง ๆ เลยครับ โอ้ดูดิทำบรรยากาศได้น่าสนใจมากๆ นั่นอะไรอะบอนโตรเหรอ ช่างมันก็กันไม่รู้ตัวอะไรครับ วิ่งมาอีกสักพักหนึ่งเจอสไปโนซอรัสอีกแล้วครับท่าน ผมว่าเขาน่าจะเขียนผิดหรือเปล่า มันน่าจะคือดิโลซอรัสมากกว่า เฮ้ยผมจะตายแล้วเลือดเหลือ 30 25 ไหวไหมเนี่ย โอ้โหมันหนีไปก่อนครับ ผมก็จะตายเหมือนกันไทรเซราทอปผมวิ่งไปเตรียมจะจู่โจมมันครับ แต่ว่าไม่ทันครับไม่ทัน มันวิ่งหนีไปก่อน ตามมันไปตามมันไป พูดถึงเราก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วเลือดเราก็เด้งขึ้นมาเร็วใช้ได้เลยนะ เมื่อกี้จะตายแล้วตอนนี้ก็เด้งขึ้นมาละ โอเค ตามมาจัดการมันต่อ มันวิ่งหนีมาครับ เรียบร้อยร่วง อ้าวเขาให้จับแน่เลย ดูทรงแล้วเลือดมันเหลือหนึ่งลองจับดูเลยกัน เอาเนื้อสดไป ให้กี่อันเอ่ย ให้5อันนะครับผมใช้เวลาไม่นานเนาะ เรียบร้อยได้มาแล้วสไปโนซอรัสที่หน้าตาเหมือนดิโลมากๆ คราวนี้เราก็เดินมาเจอกระท่อมร้างครับผมเขาบอกว่าให้เราทำการซ่อมแซมด้วยนะครับ ใช้หิน10ก้อนครับผม ถ้ามีก็กดซ่อมได้เลยครับ ถ้าไม่มีก็ไปทุบหินเล่นก่อน แต่คิดว่าน่าจะมีกันทุกคนนะ เพราะว่า quest มันบังคับให้เราทุบหินมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว quest ต่อมาเขาให้เราสร้างกล่องเก็บของครับ ก็สร้างขึ้นมาเลยแล้วกันอันที่2นะครับ แล้วก็จะต้องดูนิดนึงครับ มันไม่สามารถสร้างในจุดสีแดงได้เห็นปะงั้นก็เดี๋ยวสร้างไว้แถวหน้าแคมป์นี่แหละ ไม่ห่างกันมากครับ ตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค และใช้เวลาในการสร้างด้วยเล็กน้อยนะครับ พวกไดโนเสาร์มาช่วยสร้างไหมเนี่ย <laughs> ทำเป็น power ไปเลย มีพวกสัตว์เลี้ยงมาช่วยสร้าง โอเค quest ต่อไปเขาให้เราสร้างโต๊ะนะครับ ก็คืออันแรกสุดเนาะ สร้างเลย ไว้ข้างๆที่เก็บของนี่แหละ แต่ว่ามันมีนกโดโด้มาขวางทางแฮะ สงสัยต้องชำแหละมันซะละ เดินไปเดินมาเกะกะไงก็ไม่รู้ แต่ไม่แน่นะ เก็บมันไว้ก่อนเผื่อมันจะให้เราจับโดโดนะครับ ก็ปล่อยมันไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ทีนี้เขาให้เรา craft slingshot ที่โต๊ะนะครับ โอเค ลองดูซิว่ามัน craft ได้ยังไงบ้าง นี่ไงเจอแล้ว slingshot ใช้แค่ fiber กับ stone เท่านั้นเองครับ ก็ craft ได้เลยครับ เดี๋ยวลองใช้ดูเลยกันแล้วกันนะครับผม ไอ้ slingshot นี่มันก็คือ bola นั่นแหละใน ARK ก็คือทำให้ไดโนเสาร์มันไม่สามารถหนีเราได้ครับ ก็ถ้าเกิดเจอพาราซอเนี่ยก็ใช้ bola หรือว่า slingshot นี่แหละครับทำให้มันเดินไม่ได้ก่อนครับ แล้วค่อยไปโจมตีมันครับ ทีนี้มันจะมี quest ย่อยอีกอันหนึ่งขึ้นมาคือ Dinosaur Enclosure นะครับ อันนี้จะต้องไปสร้างใกล้ๆบ้านครับผม งั้นก็ตรงนี้เลยก็แล้วกันครับ เหมือนจะเป็นที่อยู่ของพวกไดโนเสาร์นะ ลองดูก่อนแล้วกันใช่ไหมใช่เลย เอาไดโนเสาร์มาอยู่ในนี้นะครับ มีอาหารด้วยนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรับ quest ย่อยก่อน เขาบอกว่าให้เราสร้าง 2 อันนะครับ งั้นก็สร้างเลยกันแล้วกันนะครับ แต่ว่ายังสร้างไม่ได้ในตอนนี้ ต้องไปอัปเกรด shelter ให้กลายเป็นเวล2ก่อน อ่ะวิ่งไปดูที่ shelter อัปเกรดได้ยังเอ่ย อัปเกรดได้แล้วครับ แต่ว่าต้องไปหาหินกับไม้มาก่อน ซึ่งแถวบ้านเราอ่ะมันไม่ค่อยมีหินเท่าไหร่อ่ะ มันจะมีไม้ซะเป็นส่วนใหญ่อ่ะ ผมเลยคิดว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาทำกันละกันเนาะ หาแหล่งทรัพยากรแหล่งใหม่ก่อน ตอนนี้มันมี quest มาใหม่เขาบอกว่าให้ไปหา obelisk หรือว่าเสานั่นเองครับ เดี๋ยวลองวิ่งไปดูหน่อยก็แล้วกัน เอาล่ะคราวนี้เราก็จะมาล้อมจับพาราซอกันนะครับผม โอ้ยมันวิ่งเร็วเหลือเกิน งั้นก็จัดไปโบล่า โยนไปเร็ว โยนไปยังโยนสิ เออ ไม่ทำให้มันหยุดนะครับ มันแค่ช้าลงครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราสามารถแทงมันได้ อันเดียวไม่น่าพอนะครับ โชคดีที่เจอกล่องก่อนไง ก็เลยสามารถที่จะใช้ได้มากกว่า1อัน โอเค มันล้มแล้วครับผม งั้นจับเลยแล้วกัน โอเคครับ ในที่สุดผมก็จับได้ครับ เวลาเหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะ ทีนี้ quest ต่อไปเขาบอกว่าให้เราสร้างที่ขี่พาราซอครับ ผมก็เลยกลับมาที่เมืองครับ ซึ่งเกมเนี้ยมัน warp กลับเมืองได้นะ ถ้าเกิดเราเปิดแผนที่ดูอะเราคลิกที่บ้านมันมีคำสั่ง teleport เห็นป่ะ เออ มัน warp กลับมาได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้ item ครับ ก็ได้ว่าสะดวกสบายเอามากๆครับ งั้นก็เดี๋ยวเรา craft item สำหรับการเลี้ยงพาราซอ เอ้ย การขี่พาราซอนะครับ ก็ใช้ของบ้านๆครับ ไม่มีปัญหาอะไร ครับเลยกันละกันเนาะ ใช้เวลาไม่นาน quest ต่อไปเขาก็จะให้เราทำการติดตั้งอานขี่ครับ ก็คือกดที่ saddle ด้านขวาได้เลยครับ ถ้าเกิดมี item ก็จะทำการติดตั้งแล้วก็ขี่ได้เลยนะครับ ทีนี้เวลาจะขี่ครับ แค่เดินไปใกล้ๆมัน มันจะมีปุ่มขี่เด้งขึ้นมาด้านขวาล่างเลย ก็ขี่ได้เลยแค่นี้เห็นไหมครับ เออ ประหยัดเวลาในการเดินได้แล้วนะครับผม และข้อดีของพาราซออีกอย่างหนึ่งเลยคือสามารถช่วยเก็บหญ้าได้ด้วยนะครับ หลังจากนี้ถ้าเกิดจะเก็บหญ้าไม่ต้องลงจากไดโนเสาร์แล้วนะ พาราซอช่วยเก็บได้ แต่ถ้าจะไปใช้ขุดแร่หรือตัดไม้ทำไม่ได้นะครับ จะต้องเป็นไดโนเสาร์ตัวอื่นเนาะ ส่วนพาราซอก็สามารถต่อสู้ได้นะครับ แต่ว่าเวลาที่ศัตรูตายแล้วเนี่ย เราจะต้องเป็นคนลงไปเก็บศพเองนะครับ อันนี้ผมคิดว่าจะต้องหาไดโนเสาร์กินเนื้อมาแล้วล่ะ เหมือนทีเล็กอะไรเงี้ยเนาะ เออ เหมือนใน ARK อะเราเอาทีเล็กกินศพไดโนเสาร์ได้เลยก็จะได้เนื้อมาด้วย คราวนี้ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าไดโนเสาร์ผมหิวแล้วครับ ดูด้านซ้ายได้ใช่ไหมเราแตะที่รูปไดโนเสาร์ขึ้นมาเลยกันนะครับเขาก็จะเปิดหน้าต่างไดโนเสาร์มา แล้วก็กดคำสั่ง feed ด้านขวาล่างนะครับ แล้วก็เลือกอาหารได้เลย เนื่องจากว่าไดโนเสาร์แต่ละตัวมันกินอาหารไม่เหมือนกันเนาะ บางตัวก็กินเนื้อ บางตัวก็กินพืช เพราะฉะนั้นต้องหา item มาทั้งสองอย่างเนาะ และอย่าลืมกินอาหารให้ตัวละครเราเองด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องเปิดกระเป๋าขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็กดกินนะครับ เดี๋ยวกินทีละหลายหลายอันไปเลยกันละกัน ช่วงแรกเรามีแต่เบอร์รี่ไง ความหิวเราจะลดลงเร็วมากครับ และถ้าเกิดเราสังเกตที่รูปตัวละครเรานะ จะเห็นว่ามันมีคู่มือของไดโนเสาร์ด้วยนะครับ ตัวไหนที่เราเพิ่งเคยจับเป็นครั้งแรก มันจะมีรางวัลให้เรามารับด้วยนะ เดี๋ยวคราวนี้ลองจับนกโดโดดูดีกว่านะครับ ดูซิว่าจะจับได้ไหม แทงมันทีสองทีมันก็จะตายแล้วอะ โอเคได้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  มันล้มแล้วไดโนเสาร์เราซ้ำไงมันล้มเนาะเอาเบอร์รี่ไปกิน ดูซิว่าเพิ่มเท่าไหร่ เพิ่มเยอะอยู่เหมือนกันนะ ใช้เบอร์รี่แค่ 4 อันเท่านั้นเองครับ ก็ได้รับโดโดมาแล้ว เนี่ยถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนนกโดโดขึ้นมาก็ให้กดที่บริเวณรูปไดโนเสาร์ด้านซ้ายนั่นแหละ มันจะเปิดข้อมูลไดโนเสาร์มาใช่ไหม เราอาจจะให้ใครคนหนึ่ง cancel follow นะครับ หรือว่ายกเลิกการติดตามไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยกด follow เพื่อให้ไดโนเสาร์ตัวอื่นที่เราต้องการตามเรานั่นเอง แล้วผมก็เดินมาเจอ raptor เฉยเลยครับ แล้วไดโนเสาร์ผมสู้ได้ปะเนี่ย โอ้พาราซอจะตายแล้ว ผมลองล็อกขามันก่อนดิ เท่านั้นแหละ โอ้พาราซอจะตายแล้วว่ะโอ้ขอโทษด้วยนะพาราซอ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยว5นาทีก็ฟื้นครับ โอเค ตีมันตีมัน จับได้ยัง จับได้แล้วครับผม โอเค raptor จะต้องมาเป็นพวกเราให้ได้ครับ เวล7ครับผม ใช้เนื้อเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าให้ทีนึงเนี่ยมันขึ้นประมาณ 6%เท่านั้นเองอะและในที่สุดก็ได้ raptor มาเป็นของเราแล้วครับ คราวนี้ก็จับไดโนเสาร์ครบ 5 ตัวแล้วเนาะ เทียบ status ดิโลกับ raptor คนละเรื่องเลย raptor เก่งกว่ามากครับ แถมขี่ได้ด้วยนะเนี่ยมันมีสัญลักษณ์บอกอยู่ เดี๋ยวค่อยไปหาดูแล้วกันว่าเมื่อไหร่จะขี่ได้ งั้นก็เดี๋ยวปลดประจำการสไปโนหรือว่าดิโลก่อน แต่ว่ามันทำตรงนี้ไม่ได้เว้ย ต้องไปทำที่บ้านเวรกรรมสุดๆ อันนี้เราลองมาจับเทอร่าโนดอนกันดูดีกว่าครับ จับได้หรือยัง โอ้จับได้แล้วนะครับผม ใช้โบล่าที่เป็นสีน้ำเงินนะฮะ มันก็ไม่สามารถที่จะหนีได้นะครับ อันนี้ก็อย่าแทงเพลินนะ เดี๋ยวมันตาย น่าจะอีก2ที พอยัง โอเค ล้มเรียบร้อยแล้วครับ เอาเนื้อให้ไปเลย prime meat ไปเลยละกัน ได้มาจากไหนก็ไม่รู้ เอาให้ไปก่อนเลย โอ้ 11% เลยเหรอ งั้นก็จัดไปครับ ให้ไปรัวๆเลยละกัน โอเค ในที่สุดก็จับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรออานขี่ก่อนนะครับ จะได้บินได้กับเขาบ้าง ส่วนไทรเซราทอปน้อยของเราเนี่ย ไอตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นตัวเอกเว้ย มันสามารถที่จะทำ quest ไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำการ awake ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยมี item มากพอทำให้ไทรเซราทอปของเราเก่งขึ้นด้วยนะ โอ้โห อย่างแจม ซึ่ง item อัปเกรดไทรเซราทอปมันได้จากการเปิดกล่องด้วยนะ เอาล่ะ คราวนี้กลับมาที่ quest เดิมเขาบอกว่าให้เรา craft เจ้านี่2อันใช่ไหม แล้วผมก็มีการไปฟาร์ม item มาเรียบร้อยแล้ว ก็เลยคิดว่าน่าจะทำได้แล้ว เอ้าขาดไม้ไปอันนึง ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาตัดเอาแถวนี้ และนี่คือหน้าตา shelter level 2ครับ เรียกได้ว่าดูดีกว่า shelter level 1ค่อนข้างเยอะเลยครับ งั้นก็เดี๋ยวทำ quest ต่อเลยกันละกันเนาะ โอเค อันนี้ไว้ใกล้ๆกันไปก่อนละกัน เนื่องจากมันเป็นของที่เป็นลักษณะแบบเดียวกันไง ก็เลยcraft ไว้ใกล้ๆกัน ในความเป็นจริงมันน่าจะให้เราอัปเกรดเนาะ คือสร้างมาเยอะๆ มันก็เท่านั้นนะมันเปลืองที่อ่ะ โอเค อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ผ่านไปอีกหนึ่ง quest ครับ quest ต่อไปเขาบอกว่าให้เราจับไดโนเสาร์เพิ่มให้เป็น 5 ตัวนะครับ คือตอนนี้เราจับมา 3 ตัว ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะหาตัวที่มันดีๆก่อน เอาละคราวนี้เราก็จะได้ไปทำ quest หลักกัน นั่นก็คือการไปตามหาเสา Obelisk ครับ ที่เมื่อกี้เราจะเดินไปแต่ว่าเดินไปไม่ถึงครับ และก่อนไปเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะอัปเกรดเครื่องไม้เครื่องมือกันสักเล็กน้อยนะฮะ โดยเฉพาะ bola หรือ slingshot เนี่ย craft ไปอีกหน่อยหนึ่งก็ยังดี ในที่สุดผมก็เดินทางมาเจอเสา Obelisk แล้วครับผม คอนเซปต์เกมนี้มันคล้าย ARK เลยเนาะก็คือมันจะมีพวกสิ่งก่อสร้างที่มันแบบดูไฮเทคไฮเทคอะแต่ว่าเราอะดันอยู่ในยุคไดโนเสาร์อ้าวเดี๋ยวนะ เจอ NPC โฮโลแกรมมาคุยกับเราครับนี่แหละยิ่งทำให้คิดถึง ARK มากขึ้นไปใหญ่เลย เจ๊คนเมื่อกี้เขาสรุปให้ฟังเลยว่าไอเสา Obelisk เนี่ยมันจะคอยเปิดหมอกครับท่านผู้ชมเห็นหมอกใน map ป่ะมันจะเปิดหมอกให้แล้วก็เป็นจุด teleport ด้วย ก็คือหลังจากเนี้ยผมสามารถ teleport ลงตรงนี้ได้เลย หรือจะ teleport กลับบ้านก็ได้อะไรแบบเนี้ยแล้วถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะ แผนที่ของเกมนี้โคตรใหญ่เลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงกว่าเราจะเล่นจนตันน่ะ และเสาเนี่ยมันยังไม่สามารถเปิดได้อย่างสมบูรณ์ด้วยนะ เราจำเป็นจะต้องเอา item มาติดตั้งไว้ก่อนนะครับ ซึ่งผมดูทรงแล้วน่าจะเป็นระดับบอสทั้งนั้นเลย เช่นอันกลางครับ มันเป็นเล็บของ Alpha Raptor อ่ะ โอ้โห Raptor ธรรมดายังสู้ไม่ได้เลย นี่เป็นอัลฟาเลยอ่ะ แต่ quest ก็ยังไม่ได้ให้เราไปทำทันทีนะ เขาบอกว่าให้เรากลับไปที่บ้านก่อน ก็โอเคแหละนะ เปิดแผนที่ขึ้นมาแล้วก็ warp กลับบ้านได้เลย quest เขาให้เราอัปเกรด shelter เป็นเวล2แต่ผมอัปเกรดไปก่อนหน้านี้แล้ว มันเลยผ่านไปเลยครับ เขาให้ทำการสร้าง Watch Tower ต่อ งั้นก็สร้างเลยกันละกันครับ อันนี้ต้องสร้างด้านนอกครับ สร้างด้านในบริเวณบ้านไม่ได้ โอเค วางมันตรงนี้แหละ ใช้เวลาสร้างอีกเล็กน้อย ทีนี้พอเราคุยกับ Watch Tower นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเขาจะเปิดเผยครับว่าในแผนที่เนี้ยมันมีกล่องสมบัติซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ โอ้โห มีบางกล่องที่ผมก็ลืมเก็บไปด้วย ก็ไม่เป็นไร มันสามารถใช้คำสั่ง track ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยวิ่งไปเก็บ เมื่อท่านผู้ชมเก็บกล่องครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากลับมาอัปเกรด Watch Tower อ่ะ มันจะทำการสแกนหากล่องใหม่ๆ ให้เราได้ด้วยนะครับ โอ้โห แล้วดูคราวนี้ผมเจออะไรแล้วเนี่ยลังไดโนเสาร์ และนั่นเป็น T-Rex ด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ทีนี้ quest ต่อไปเขาให้เรา craft เสื้อขึ้นมานะครับ เป็นเสื้ออันนี้นะ น่าเสียดายจริงๆ ผมสามารถ craft อันนี้ได้แล้ว แต่ก็ตาม quest ไปก่อนกันละกันครับ craft เสื้อนี้ก่อน นอกจากเสื้อแล้วเขาก็ให้ craft กางเกงขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ craft ไปเลยกันละกันเนาะ และ quest ต่อไปเขาให้เรา craft หอก stone นะครับ ก็คือ stone spear นั่นแหละ แต่ว่าผม craft มาก่อนหน้านี้แล้ว มันเลยผ่านไปแบบอัตโนมัติ คราวนี้ quest หลักเขาบอกว่าให้เราวิ่งไปบริเวณกล่องด้านบนนะครับ มันมีอะไรแปลกประหลาดอยู่ตรงนู้น ทีนี้พอผมเดินมาที่ quest ดันมี cutscene เด้งขึ้นมาครับ มีคนกำลังวิ่งหนีตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้ครับผม นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราเจอมนุษย์แบบตัวเป็นๆ quest บอกว่าให้เราจัดการเจ้านี่ครับ งั้นก็เอาเลยกันละกันครับมาโจมตี ผมว่าผมลงจากไดโนเสาร์ดีกว่าให้ไดโนเสาร์ช่วยกันลุมแล้วผมก็ฟันมันไปด้วย เป็นไง ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้หอกนะครับใช้มีดเล่มเล็กๆครับแต่แรงกว่าหอกนะ ไอ้นี่ต้องจับปะเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะจับได้นะเดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันดูเชิงก่อนเอ้ยมันจะหนีมันจะหนีแต่มันวิ่งช้าโอ้โหต้นไม้บังขนาดนี้แม่แต่ดันโชคดีครับมี cutscene เด้งขึ้นมาก่อนครับอันนี้น่าจะจับได้ หลังจากคุยจบแล้วผมก็รีบมาคุยกับไดโนเสาร์ต่อเลยครับแล้วก็ให้เห็ดไปรัวๆเลยดูเหมือนว่ามันจะชอบเห็ดนะให้เห็ดทีขึ้นตั้ง 10% เนี่ยถ้าเป็นเบอร์รี่สีเหลืองมันขึ้นประมาณ 5% เองถ้าเป็นเบอร์รี่สีแดงมันจะขึ้นประมาณ 7% โอเคในที่สุดก็ได้แล้วครับไอตัวนี้มันน่าจะเอาไว้ทุบหินได้เหมือนใน ARK เนาะ quest ต่อไปเขาให้กลับฐานครับแต่ก่อนกลับฐานเนี่ยแวะเก็บกล่องก่อนนะครับ quest ต่อมาเขาจะให้เรากลับมาที่บ้านนะครับและก็จะให้เราไปจัดการ alpha raptor ซึ่งมันอยู่ค่อนข้างไกลครับแต่ไม่เป็นไรเรา warp ลงเสา obelisk แล้วค่อยเดินไปก็ได้ ยังเดินมาไม่ถึงจุดเลยครับเจอ raptor 2ตัวเข้ามาสกัดก่อนนะครับตอนแรกผมก็คิดว่ามันมาเฝ้าบอสครับแต่พอสู้ไปสู้มาจัดการ2ตัวนี้ได้แล้วเนี่ยผมเปิดกระเป๋าเช็คดูปรากฏว่าอ้าวผมก็ได้เขี้ยว raptor มาแล้วนี่หว่าก็เลยทำให้ผมสามารถที่จะไปทำ quest ต่อได้แล้ว เอาล่ะคราวนี้เราลองเอา item ทั้งหมดมาใส่ที่เสาดูกันละกันนะครับดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับผมใส่เข้าไปเลย เฮ้ยตัวอะไรอะโทโวซอรัสผมโดนโจมตี38แล้วผมแทงมันเข้าแค่50กว่าบอกเลยว่าจะไปไหวได้ยังไงวันนี้ นั่นหมายความว่าหลังจากนี้เราจะต้องเริ่มทำการไปฟาร์มเลเวลเก็บเลเวลหรือแม้กระทั่งการอัปเกรดบ้าน shelter ของเราแล้วอะไม่งั้นอะเราไปต่อไม่ได้ครับเพราะว่าไดโนเสาร์ตัวเมื่อกี้มันเก่งแบบเก่งมากๆอะเราต้องไปเก็บเวลก่อนนะครับและเรื่องของสิ่งก่อสร้างเนี่ยช่วงต้นเรายังไม่ค่อยได้สร้างอะไรกันเลยใช่ป่ะสร้างแค่นิดเดียวเองนะครับแต่ถ้าเกิดเราแอบมาส่องดูจะเห็นว่ามันมีอีกหลายอย่างที่เกมนี้ทำได้นะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะพอหอมปากหอมคอนะครับแต่ก่อนจากลากันไปครับเราไปดูการตั้งค่ากันก่อนก็คือกดที่ด้านซ้ายบนที่เป็นรูปของเรานั่นแหละแล้วก็มาที่คำสั่งฟันเฟืองที่อยู่ด้านซ้ายอะครับก็บรรทัดแรกเลยคือเรื่องของการ login เกมนี้ไม่ได้บังคับ login นะท่านผู้ชมต้องมา login ก่อนมันจะเป็นปุ่ม buy ครับปุ่มสีขาวอันนี้ผม login ไปเรียบร้อยแล้วมันก็เลยกลายเป็นสีแดงนั่นเองถ้าเกิดอยากเล่นใหม่ delete เลยก็ได้ส่วนกราฟิกผมไม่เห็นว่ามีให้ปรับนะมีแค่ frame rate อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ